กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนา คลิปที่แล้วเนาะก็เป็นยังก่อนน้องมวย ห่อข้าวประดับดินบานนี้ห่อข้าวสากนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ล่มง่วยอีกแล้วเฮาก็เอาเนื้อมา500 บาทพ่อแม่พี่น้องหลายบ่500 บาท
เนื้อในราคา 500บาท
มาแนะนำเมนู มื้อนี้ <laughs> บ่าวขวัญก็ได้ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่ เจียวขี้เพี้ย ขี้เพี้ยงัวพร้อมกับซีนพ่อแม่พี่น้อง 3,000 ลืบแล้วก็ ตับหวานๆพ่อแม่พี่น้องซอยจุมื้อนี้ซอยจุ ต้องขอโทษขออภัย FC เนาะบางท่านหรือว่าบางคนที่เพิ่นบ่ได้กินเนื้อดิบพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าในครอบครัวของบ่าวขวัญเองนี่กินดิบกันเบิดทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องมวยเพิ่นบ่กินกะบ่เป็นหยังแต่ว่าในครอบครัวของบ่าวขวัญน่ะกินเบิดทุกคน ตายายหรือว่าป้าสร้างป้าแหล่เพิ่นกินเบิดพ่อแม่พี่น้อง กะ ทางอีสานเฮาเนาะลาวอีสานหรือว่าอีสานเพิ่นกะทางลาวเฮาหรืออีสานเพิ่นกะมักกินพ่อแม่พี่น้องซอยจุ หรือว่าเสือฮ้องไห้ มาพ่อแม่พี่น้อง 3,000 หลืบ คุยกับผักแซ่บๆ สุดใจของพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นข้าวเช้าของเฮาเอง
ก็สิได้กินแต่ยามเวลามีงานมีการหรือว่ามีงานบุญเฮ็ดประจำปีแนวนี้แหละพี่น้อง
งานบุญบ่งานดองบ่ก็สิพอได้กินบ่พี่น้อง
แต่ถ้าว่าวันธรรมดาเราก็บ่ได้ซื้อดอกเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นอัน
เพิ่นก็สิบ่อันนั้นดอกเนาะ
งานบุญประจำบ้านหรือว่าประจำปีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มาคุยคักพ่อพี่น้อง ตับหวาน
แต่ละเฮือนละซานเขาเจ้าก็เอาซี้นผู้ละ500ผู้ละพันเนาะพี่น้อง ที่เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็โตบ่แม่นว่าบ่าวขวัญสิกินหมดเด้พี่น้อง <laughs> ไปกินมื้อนี้น้องมวยก็ย้านเด้เนาะพี่น้อง น้องมวยอยากลองกินเบิ่งอยู่พี่น้องดิบมันเป็นแนวใดมันแบบเนื้อมัน นุ่มกว่าเนื้อสุกบ่หรือแนวใดเราก็บ่รู้เนาะ แต่บ่กล้ากินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่แบบว่าสำลากับสุกเนาะพี่น้องกินแต่แบบสำลากับสุกเคยกินอยู่
ทางด้านผู้ใหญ่เพิ่นกินไปแล้วพ่อพี่น้อง
บ่าวขวัญมีตาหลอกแหลกพี่น้อง แต่สิกินตัวใดดีซะ
มื้อก่อน บ่าวขวัญกินเนื้อให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ เจอของดี 3,000 หลืบครับ ตับหวาน มื้อก่อนพ่อพี่น้องพ่อใหญ่เอาไปเบิดตับหวาน เพิ่นก็มักคือกัน
เปลี่ยนคิวกันบ่
มื้อนี้เลยได้ปันครึ่ง
มื้อนี้ก็ทั้งมีเวียกร่วมอยู่วัดนำพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิบ่ได้กิน เนื้อให้พี่ให้น้องเบิ่งสิกินเป็นตับหวานกับ
3,000 หลืบ
3,000 หลืบพ่อพี่น้อง 3,000 หลืบ
ซี้นสดๆพี่น้องเอ้ยเขาหาก็มาส่งมื้อเช้านี้เนาะ
ซอยกินข้าที่เริ่มพ่อพี่น้อง เนื้อในราคา500 บาท
ฝนก็ตกบ่หยุดพี่น้องเอ้ย ฮอดยามห่อข้าวสากข้าวประดับดินเท่าใดละฝนตกรินคุเทื่อพี่น้อง อยากกินสุกเหล็กแต่บ่มีผักหอมเสริม
ผักเสือ
ผักหอมเสริม มันเข้ากันบ่กับผักน่ะ กับผักกาดกอง
สุดยอดเลย
ถ้าอยากกินซอยจุแบบ สุกก็ได้เด้อพี่น้องเราลวกเอานะลวกส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็มา จุคุยผักพี่น้องเอ้ย มันอยู่เนื้อ
ขาดอยู่ได้ แต่ว่าเราบ่ได้กิน สิ้นดิบมื้อนี้
บ่ว่าแต่คนลาวเนาะพี่น้องมักคนไทยบางส่วนเพิ่นก็มักคือกันพี่น้องซอยจุนี่ เฮาเข้าไปเบิ่งในคลิปหรือว่าใน YouTube ก็เห็นเพิ่นกินกันหลายอยู่เนาะบ่าวขวัญ
แม่น
มันแซ่บหรือจั่งใดเนาะพี่น้องมันก็สิแซ่บแหละเนาะ เห็นเพิ่นกินกันหลายอยู่ผู้หญิงอิหยังก็เห็นอยู่พี่น้องแต่ว่าน้องมวยนี่บ่กล้าจักเป็นหยังเนาะ แต่ว่าเวลาเห็นเขากินก็อื้นน้ำลายนำอยู่พี่น้อง แต่บ่กล้ากินพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าถ้างัวบ่สดบ่กล้ากินเด็ดขาดเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
โอ้ซอยเพิ่มบ่ มีการซอยเพิ่มพี่น้องเอ้ยบ่าวขวัญ กินผู้เดียวแบบจุกๆเลย
กินดิบพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นเนื้อปลาเนาะ สิเป็นพยาธิแต่ว่าตัวนี้ก็ บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่า หลายผู้หลายคนก็มักพ่อแม่พี่น้องซอยจุ สวัสดีกินกันเบิดบ้านนั่นแหละ กะหล่ำหวานๆ พร้อม3,000หรือ เขาก็บรรยากาศฝนตกลิ้น น้องมวยครับพ่อแม่พี่น้องทางด้านหลังกล้อง เป็นน้ำลายน้ำเบาควันอยู่จับๆอยู่ แต่เพิ่นบ่กล้าเพิ่นว่าบ่กล้าลอง
กินต่อพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่ซอยจุแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็ได้เห็ดขนมต่อ ทำขนม
แล้วห่อข้าวสารนี่บัดนี้เป็นหยังวันนี้ออกพรรษาบ่
แมน
ออกพรรษาลาพระเจ้าพี่น้องเอ้ย
ลงไปวัด
เอาล่ะพี่น้องน้องมวยก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะว่า ให้บ่าวขวัญเพิ่นกินไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้อิ่มเบิ่งทรงพ้อกันคลิปหน้าสบายดี